โอ้ ใจเย็นใจเย็นลูก นี่ อาหารไปเลยเอาลูก อ่ะ นี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน เบิดสุหมองสุบอนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับตอนช่วงเช้าๆพี่น้องเนาะกับบ่าวเท่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้องยังบ่ได้ออกไปไสนะท่านผู้ชม อ่าก็คือมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวเท่ก็ตื่นแต่เช้าแน่พี่น้องเนื่องจากว่าได้ยินเสียงอ่า สมาชิกใหม่ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าก็คืออ่าเนี่ยพี่น้องเป็ดน้อยของบ่าวเท่พี่น้องเนาะเนื่องจากที่รออ่ามาเป็น เดือนพุ่นแหละพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็เพิ่นก็ได้ออกจากไข่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อที่อ่าบ่าวเท่มีความสุขแฮงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ดีมุกดีใจหลายหลายพี่น้อง แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตอ่า คอกเป็ดคอกไก่ของบ่าวเท่เนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่า เคยถ่ายไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามาเบิ่งบัดนี้ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้องใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่หรือว่าหลายกว่าเก่าบ่หรือว่าสิน้อยลงกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โดยโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวครับขับไปชมกันเลยพี่น้อง อ่าก็ยังบ่ได้ปิดห้องดอกไฟพี่น้องตื่นแต่เช้า ก็บ่ได้เปิดกล้องหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่า อ่า หน้ายังบ่ทันได้ล้างพี่น้องนี่พี่น้อง ออกมาลูก จึ๊ก โถจึงออกมาได้นี่ โอ้เล่นไปใส่น้ำแล้วพี่น้องโอ้ อันนี้ถือว่าเป็นน้องเป็ดเลยพี่น้องอันนี้เนาะ <laughs> ง่ายไปเลยเด้อพี่น้องอันนี้เนาะ เนื่องจากแต่ก่อนน้อยๆพี่น้องประเทศนั้นคือแบบใหญ่ไว้แห้งเพราะว่าให้หัวอาหารเพื่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ทางพุ่นก็มีพี่น้องเอ้ยโอ้ อ่า ตอนนั้นเป็น ถือไก่เตะพี่น้องไก่ตีเนาะขาหักมาค่ะประเทศก็เลยอนุบาลมาพี่น้องสองตัว อันนี้ก็เป็นอานกประเทศพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งความงาม นี่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเห็นแจ้งหรือบ่เนาะ สองตัวพี่น้องเป็นคู่ หากระสั่งมาพี่น้องนี่ เป็นนกมาจากอ่าประเทศไทยพุ่นแหละพี่น้อง บ่าวเท่เห็นมันงามพี่น้องก็เลยอยากเลี้ยงเนาะท่านผู้ชม อ่ากำลังจับคู่กันพี่น้องกำลังผสมพันธุ์อีกบ่โดนก็คือสิมีลูกแล้วแหละ นี่ ก็คือฟินเจ็ดสีพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อ คักๆอยู่ลาวนี่บ่มีเด้อพี่น้องอันนี้ <laughs> สิพาให้พี่น้องไปเบิ่งสมาชิกใหม่ก่อนพี่น้อง ฮึบ ก็คือสิพาให้พี่น้องมาให้อาหารเป็ดอาหารไก่เลยพี่น้องเนื่องจากว่า ยังบ่ได้ให้อาหารเป็ดอาหารไก่แต่เช้าเลยพี่น้อง โอ้ ออกมารอมุมเก่าอีกแล้วพี่น้องอันนี้ก็หากออกใหม่เด้อพี่น้อง สี่ตัว อ่าออกมาหกตัวพี่น้องบาเทอ่า บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยตายไปสองตัวพี่น้องเอ้ยตายคาหังเลย นี่ นี่โหป้าไก่งวงพี่น้องโห สวยงามแฮงพี่น้องไก่งวง <laughs> เป็นเพศผู้เด้อพี่น้องอันนี้อันนี้เพศแม่ตัวสีแดงๆโห ผู้มีสามพี่น้องอ่าแม่มีอ่าเท่าใดก่อน แม่มีห้าพี่น้องผู้กำลังอันแบบ พึ่งขน โอ้ อันก็เป็นผู้นี่ก็ผู้นี่ก็ผู้พี่น้องอันนี้ตัวแม่นี่ นี่ แล้วก็อ่าเสร็จแล้วตัวหนึ่งบ่เห็นซ้ำท่านผู้ชม โอ้ โอ้คักหลายคักหลาย <laughs> สวยงาม อ่าทางนี้พี่น้องเห็นแต่เปลือกไข่ เปลือกไข่เพิ่นเพิ่นอ่า เคี่ยวแต่เช้านั่นแหละพี่น้องเนาะ นี่แหละนี่เพิ่นฟักอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใช้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะว่าลูกเพิ่นหลายส่ำใดเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาเฮาให้อาหารเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เพิ่นต้องกินอาหารแต่เช้าได้พี่น้องเนาะ กำลังรอพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเราต้องขับเอาถังก่อนพี่น้อง จ๊ะเอ๋ อ่า นี่ ตามเลยนี่ โอ้ ใจเย็นใจเย็นลูก มันก็มี อ่ะ ปิดประตูก่อนอุ้ย นี่ รออันเด้อ จะไป ผสมพันธุ์ก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารนกอันนั้นพี่น้องเก็บไว้ก่อน นกฟินเจ็ดสี นี่เป็นลำพี่น้องเนาะ อ๋อ ตอนเช้าเขาใส่สามถ้วยก็พอเด้อพี่น้องบ่ให้หลายเพราะว่ามันสิเปลืองเฮา อันนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเด้อพี่น้องอันนี้ ไปครับผสมกันบัดนี้ คือเก่าพี่น้องฉะนั้นห้องน้ำผสม ว่าบ่ได้อันนั้นไว้เนาะ หนึ่ง สอง สามอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะผสมด้วยพี่น้องมัน แบบเก่าที่ยาบางที่เคยเห็นในเบิ่งเลยนะท่านผู้ชม นี่ ก็เฮ็ดแบบนี้ทุกเช้าทุกแลงเนาะพี่น้อง หลังจากที่มาจากถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ผูกพันไปทั้งพุ่นก็ กำลังเล่นน้ำกันแบบ สนุกสนานเลย <laughs> เป็นบ่อเป็ดเลยพี่น้องนั่นนี่ เดี๋ยวเราใส่ไก่น้อยก่อนเด้อ นี่ เพิ่นพาลูกเพิ่นมากิน โอ้สุดนี้ก็ได้ ฮึบ เปิดก่อน เป็นประตูอัตโนมัติ เดี๋ยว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 โอ้พี่น้องเอ้ยป้าดตะแย่งกันกินเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทางไก่งวงทางเป็ดพี่น้อง กินแบบมีความสุขเลย ไก่เตี้ยพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้เก่งเด้อนี่เตี้ยนี่ โอ้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราสิหันมาทางลูกเป็ดเนาะก่อนพี่น้องบัดเนาะเออเบาะวัดละบ่ออกวัดละบ่เลยนี่ได้ห่วงห่วงลูกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องอันนี้ใช้ลูกจึ๊กเอ้ยอ่ะเฮ้ยป้าหูพี่น้อง <laughs> โอ้จิกโต้นี่เบิ่งเบิ่งก่อนโอ้ลายเติบได้พี่น้องอืมนี่นี่นี่ยังออกบ่เบิดพี่น้องยังเหลือเท่าไหร่สองสี่หกเจ็ดยังเหลืออีกเจ็ดหน่วยพี่น้องนี่มีสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดตัวพี่น้องตัวออกแล้วเนาะตัวที่ยังไม่ได้ออกนี่มีแปดหน่วยพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเป็นสิขึ้นมาฟักลูกเพิ่นก่อนพี่น้องกกลูกเพิ่นก็ยังเพิ่นเหยียบลูกเพิ่นอยู่พี่น้องเพอมันหลายเกินเนาะเดี๋ยวอ่าบัดแล้วประเทศสิมาแยกออกพี่น้องอันนี้ยันมันเหยียบเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นเหยียบลูกเพิ่นตายเพราะให้เนาะคือออกเบิดคู่โตเลยพี่น้องไอ้น้องยังเหลืออยู่เจ็ดหน่วยพี่น้องก็รอลุ้นอีกต่อไปพี่น้องอีกบืนมือฮื้อเนาะท่านผู้ชมน่าฮักแฮงพี่น้องสมาชิกใหม่ <laughs> พวกเมย์เพิ่นคักหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวประเทศขอตัวออกก่อนพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งทางพี่ก่อนกินอิ่มเบิดและบ่หรือว่าแนวใดกำลังไล่จิกกันอยู่อันนี้พี่น้องอืมฮะจิกกันเลยโอ้เพิ่นนี่ก็เก่งเนาะเดี๋ยวพี่น้องโอเคเนาะแฟนพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะแฟนพี่น้องอ่าพบกัน อี พี ต่อไปพี่น้องสำหรับ อี พี นี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี ผมมีนกอีกพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ว้าพี่น้องผมโอ้แตะพุ่นก็มีพี่น้อง แต่ก่อนแห่งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาอยู่นำบ่าวเท่เด้พี่น้อง อันนี้เป็นนกอยู่ในวัดเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้แล้วเพิ่นมาอยู่นำบ่าวเท่เนาะเพิ่นกินน้ำเป็ดน้ำไก่บ่าวเท่ก็เกลือเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยให้อาหารเพิ่นเลยเอาโลดอ่ะนี่อ่าก็คือไข่พี่น้องเอ้ยไข่ป๊าซ้ำฮอดไก่พี่น้องเอ้ยอ่าลูกใหญ่แป๊บเดียวไข่ลูกใหญ่แป๊บเดียวไข่พี่น้องนกอันพิราบนี่เนาะมันไข่ในอันเพิ่นแหละพี่น้องในคอไก่บ่าวเท่พี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นกินน้ำเป็ดน้ำไก่แล้วบัดนี้ก็เคยเลยพี่น้องก็มาอยู่นำเลยนะท่านผู้ชมโอ้แต่ก่อนมีสีขาวนำพี่น้องสีขาวสีเทาอิหยังก็มีเนาะวันนี้อ่าบ่าวเท่บ่ได้เกลือเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เลยไปเหลือแค่พวกนี้แหละพี่น้องสามารถจับได้เด้อพี่น้องนี่นี่อ่ะมากินนี่นี่ลูกตัวนี้สีขุ่นแห้งพี่น้องนี่นี่นี่สามารถแตะต้องได้ <laughs> โอ้ไก่ก็สิมาแย่งเลยมากินนี่นี่จับได้นะพี่น้องสวยงามเลยเนาะอันนี้เป็นเพชรแม่เด้อพี่น้องแม่พันธุ์นั่นอ่ะอันนี้คือลูกเพิ่นเบิดเด้ออันนั้นพ่อเพิ่นพี่น้องผัวเพิ่นอันนี้ก็เมียเพิ่นอันนี้ลูกอันนี้นั่นก็ลูกคือกันตัวนั้นก็ลูกคือกันกำลังใหญ่อ่าแต่ไก่ผมบริยานคนตัวนี้